ไปดูความเคลื่อนไหวของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับในเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลไทยลีกต้องบอกว่าบุกไปพ่ายพีทีประจวบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง
ครับ
ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นรองแชมป์เนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะเมื่อวานนี้แบงคอกก็ชนะด้วย
อืม ใช่ก็เป็นเกมที่เตะจบ คู่สุดท้ายเลยนะครับของการแข่งขันนัดกลางสัปดาห์เมื่อวานนี้นะครับทางเซอร์เดช
ครับผม
จเด็จ มีลาภกุนซือของทีมเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าการที่ทีมแพ้ในเกมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าไปเสียประตูเร็วตั้งแต่นาทีแรก
ครับ อ่า
นะครับทำให้ เกมของทีมเนี่ย ทีมท่าเรือเนี่ยเล่นยากขึ้น
ครับผม
นะครับเพราะว่าตามหลังตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ไปเยือนด้วยเดินทางไกลแล้วก็สภาพสนามก็ไม่เคยชินนะครับที่สามสามอ่าวสเตเดียมก็ขึ้นชื่อเป็นเรื่องของ
อ่า ครับผม
สนามปราบเซียนอยู่แล้ว
ใช่
นะครับก็ทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป
ครับ
นะครับก็คงจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับถึงแม้ว่าทีมจะได้โซเลสกับนูรูนศรียันเกมกลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ลงมาเกมนี้เนี่ยยังแผงฤทธิ์ไม่ค่อยได้เพราะว่ายังต้องเรียกความฟิตอยู่
อ่า ครับผม
นะครับก็คงต้องไปดูกันเกมหน้านะครับที่การท่าเรือเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชัยนาทนะครับว่าจะสามารถคืนฟอร์มได้หรือไม่เพราะตอนนี้สถานการณ์ของการท่าเรือในการลุ้นอันดับสามเนี่ย
อ่า ครับผม อ่า
ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นเลยเพราะว่า เอส ซี จี เมืองทองก็ทำแต้มขึ้นมาทาบแล้วนะครับเกมนัดหน้าท่าเรือจำเป็นจะต้องเน้นมากขึ้น
ใช่ ครับผมก็ติดตามกันนะครับสำหรับสาวกสิงห์เจ้าท่า
นะครับ ครับ
ในการลุ้นอันดับสามและก็รองแชมป์
อือฮึ ครับ